อายุ 40 แล้วสุขภาพพังเพราะเข้าใจผิดแบบนี้อยู่หรือเปล่า วันนี้แจงจะเล่าให้ฟัง 3 ข้อความเข้าใจผิดเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ที่ทำให้คนวัย 40 เนี่ยดูแก่เร็วและน้ำหนักลดยาก ข้อแรกคิดว่าถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องไปตรวจสุขภาพ งานวิจัยบอกว่าโรคเรื้อรังหลายอย่างเริ่มต้นโดยไม่มีสัญญาณเตือน ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน วิธีการคือตรวจปีละครั้งช่วยป้องกันโรคได้นะคะ 2 คือออกกำลังกายหนักๆ ไม่เหมาะกับวัย 40 ความจริงคือการออกกำลังกายเสริมกล้ามเนื้อ ยิ่งสำคัญช่วงกับช่วงอายุนี้ กล้ามเนื้อจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญลดไขมันได้ดีขึ้น และ 3 เครียดนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย ความเครียดเรื้อรังจะทำให้อินซูลินไม่สมดุล พุงยุบยาก นอนหลับไม่ลึก จัดการสมาธิหรือการพักอินซูลิน เช่น กินเป็นเวลา คืออย่ารอให้ร่างกายเตือนแรงๆ เข้าใจร่างกายวันนี้จะได้ดูดีแข็งแรง และสดใสกว่าอายุจริง